ตอนที่ สิบแปด คำมั่นสัญญาของโทรณาจารย์แก่อรชุน เรื่องราวในโลกนี้มีจุดพลิกผันอยู่ตลอดเวลาและความพลิกผันมักจะเกิดขึ้น เพราะคำมั่นสัญญาที่มีต่อกันระหว่างมนุษย์ นั่นเองสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต่อไปนี้ก็เช่นกันเพราะคำมั่นสัญญาของโทรณาจารย์ที่บอกว่าจะปั้นให้ อรชุนเป็นนักแม่นธนูที่เก่งที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนี้ทำให้เกิดโศกนาฏกรรม ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องที่ว่าดำเนินไปดังนี้ อยู่มาวันหนึ่งในระหว่างที่โทรณาจารย์กำลังสอนวิชาให้บรรดาเจ้าชายตัวเล็กๆก็ปรากฏว่ามีเด็กหนุ่มผิวคล้ำคนหนึ่งเข้ามาหาโทรณาจารย์ในเวลานั้นเป็นตอนที่โทรณาจารย์ไม่มีลูกศิษย์รุมล้อมอยู่เด็กหนุ่มคนที่ว่าก้มลงกราบที่เท้าของพราหมณ์ผู้เก่งกล้าในวิชาอย่างโทรณาจารย์ก่อนจะพูดขึ้นว่า
ท่านผู้ประเสริฐข้าดั้นด้นมาหาท่าน เพื่อขอเรียนวิชายิงธนูจากท่านโปรดรับข้าเป็นลูกศิษย์ของท่านอีกคนหนึ่งด้วยเถิด
โทรณาจารย์เองเมื่อเห็นหน้าเด็กหนุ่มคนนี้ก็ถูกชะตาและชื่นชมกับความ เคารพนบนอบของเด็กหนุ่มคนที่ว่าเป็นอันมาก โทรณาจารย์มองอย่างเอ็นดูก่อนจะถามขึ้นว่า
เจ้าหนูเจ้าเป็นใคร
เมื่อโทรณาจารย์ถามเด็กคนนั้นก็ตอบว่า
ข้าชื่อเอกลักษณ์ข้าเป็นโอรสของของท้าวหิรัญยธนุษพระราชาแห่งชาวนิษัท
พอได้ยินคำตอบที่ว่าโทรณาจารย์ก็ต้องรีบปฏิเสธการรับเด็กหนุ่มคนนี้เป็นลูกศิษย์แม้จะชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็ตามที ทั้งนี้เพราะเด็กหนุ่มคนที่ว่าเป็นพวกนิษัทมิใช่พวกวรรณกษัตริย์โทรณาจารย์บอกเรื่องนี้ให้ฟังอย่างมีเมตตาว่า
เจ้าหนูข้าไม่สามารถรับเจ้าเป็นศิษย์ของข้าได้ข้าได้รับการอบรมบ่มเพาะมาเพื่อสอนวิชาให้คนในวรรณกษัตริย์เท่านั้นที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้าแม้ข้าจะชอบเจ้าเป็นการส่วนตัวแต่ข้าก็ไม่สามารถรับเจ้าเป็นลูกศิษย์ได้
เด็กหนุ่มได้ยินคำตอบของโทรณาจารย์ก็เสียใจเป็นอันมาก ผิดหวังอย่างแรงได้แต่บากหน้าเข้าไปอยู่ในป่าที่ตัวเองเคยพำนักพักพิงมาก่อน ในระหว่างที่เดินทางกลับจากกรุงหัสตินาปุระแม้จะเสียใจที่โทรณาจารย์ไม่ยอมรับเป็นศิษย์แต่เด็กหนุ่มก็ไม่รู้สึกแค้นโทรณาจารย์แต่อย่างใดเพียงแต่ไม่มีความสุขสมหวังอย่างที่ตั้งใจเอาไว้เท่านั้นเด็กหนุ่ม ซึ่งผิดหวังจากที่โทรณาจารย์ไม่รับเป็นลูกศิษย์เมื่อกลับไปอยู่ในป่าก็ไม่และเลิกความพยายามที่จะให้โทรณาจารย์เป็นอาจารย์ของตนวิธีการที่ทำก็คือไปนำดินมาปั้นเป็นหุ่นโทรณาจารย์และใช้รูปปั้น โทรณาจารย์ที่ตัวเองทำขึ้นเป็นเสมือนตัวแทนของโทรณาจารย์ทุกวันเด็กหนุ่มคนนี้จะทำความเคารพรูปปั้นโทรณาจารย์ก่อนแล้ว ก็ลงมือฝึกการยิงธนูด้วยตัวเองแล้ว เรื่องน่าประหลาดก็เกิดขึ้น เพราะในระยะเวลาอันสั้นที่ทำเช่นนั้นเด็กหนุ่มได้ค้นพบความจริงว่าตัวเองสามารถเรียนรู้วิธีการยิง ซึ่งที่จริงเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ประหลาดแต่ประการใดธนูได้อย่างรวดเร็วเพราะแรงผลักดันที่ต้องการจะเรียนรู้วิชายิงธนูอย่างมุ่งมั่นนั้น ทำให้เกิดความมุ่งมั่นอย่างมหาศาลเพราะจะว่าไปแล้วเมื่อไหร่ที่จิตสามนึก และจิตใต้สามนึกของคนถูก ดึงมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนถ่ายเดียวแล้ว ก็จะเกิดพลังอย่างมหาศาล และจะว่าไปแล้วกิจกรรมของมนุษย์ที่แสดงออกมานั้น เป็นเพียงการสะท้อนความต้องการที่มีอยู่ภายในเท่านั้นในกรณีของ เอกลักษณ์ก็เหมือนกันความมุ่งมั่นรักการยิงธนูเป็นชีวิตจิตใจบวกกับความรักที่มีต่อโทรณาจารย์ซึ่งแม้จะปฏิเสธ ไม่ยอมรับตนเป็นลูกศิษย์แต่ที่ปฏิเสธ ก็ไม่ใช่เพราะโทรณาจารย์ไม่อยากรับตัวเป็นลูกศิษย์เพียงแต่ทำไม่ได้ด้วยเงื่อนไขทางสังคมความรักที่มีต่อวิชายิงธนูและความรักที่มีต่อโทรณาจารย์กำหนดให้เด็กหนุ่มคนนี้คิดถึงเรื่ององค์เดียวเท่านั้นนั่นก็คือวิชายิงธนูเอกลักษณ์ต้องการจะเป็นนักแม่นธนูและภายในเวลาอันไม่ช้าไม่นานเอกลักษณ์ก็พัฒนาตัวเองให้เก่งกล้าในวิชายิงธนูมากขึ้นตามลำดับเรื่องก็คงไม่มีอะไรมากอไปกว่านี้ ถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์ในวันหนึ่งที่พวกเจ้าปานทบ และเจ้าเการพเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์ ในการเข้าป่าล่าสัตว์ครั้งนี้พวกเจ้าปานทบนำหมาล่าเนื้อไป ด้วยเมื่อหมาล่าเนื้อดังกล่าวตระเวนไปตรงบริเวณที่เป็นใจกลางป่าทึบก็ให้บังเอิญไปเจอกับคนที่ตัวเองไม่คุ้นเคยคนคนนั้นแต่งตัวนุ่งห่มดวยหนังเสือดาวและที่สำคัญยังก้าวย่างไม่ต่างจากเสือดาวหรือจะบอกว่าเดินสี่เท้าก็พูดได้เมื่อหมาล่าเนื้อของเจ้าปานทบเจอกับสิ่งแปลกประหลาดดังกล่าวก็นึกว่าคงเป็นสัตว์ป่าแล้ว ก็เริ่มเห่ากันโชกด้วยเสียงอันดังด้วยความกราดเกรี้ยวเด็กหนุ่มเอกลักษณ์ซึ่งบัดนี้ได้ฝึกฝนตัวเองจนเป็นนักยิงธนูที่มีความชำนิชำนาญมาก ก็อดไม่ได้ที่ต้องการจะทดสอบวิชายิงธนูของตัวเองที่ฝึกฝนมาเด็กหนุ่ม มอซึ่งไม่ได้ทันคิดอะไรให้รอบคอบก็เลยยิงลูกธนูออกไปโดยหมายจะปิดปาก หมาล่าเนื้อที่กำลังเห่ากันโชกด้วยความมุ่งร้ายผลก็คือปากของหมาล่าเนื้อ และบริเวณใบหน้าถูกลูกธนูของเอกลักษณ์ยิงใส่ การยิงธนูออกไปที่ เดียวเจ็ดดอกไปที่หน้าและปากของหมาล่าเนื้อที่พวกเจ้าปานทบพา อ้าปากเห่าได้อีกต่อไปพวกมันรีบวิ่งหนีด้วยสัญชาตญาณกลับไปที่ค่ายตะลึงให้กับพวกเจ้าปานทบเมื่อเห็นหมาล่าเนื้อของพวกตนถูกลูกธนูยิงปิดปากจนเห่า ไม่ได้โทรณาจารย์และลูกศิษย์ เมื่อเห็นร่องรอยการยิงธนูก็แสดงความชื่นชมยินดีในความสามารถเหมือนกับว่าคนที่ถักทอลูกธนูดังกล่าว และไม่ต่างจากกวีที่ถักทอตัวอักษรให้ออกมาเป็นบทกวีอย่างสวยสดงดงามแล้ว โทรณาจารย์พร้อมกับลูกศิษย์ก็ออกตามหานักยิงธนูนิรนามในป่าและตามหาจนเจอในที่สุดทั้งหมด ถามนักยิงธนูนิรนามว่าเป็นใครนักยิงธนูคอนอนั้นตอบว่าข้าชื่อเอกมพยะข้าเป็นลูกของท้าวหิรัญยธนุสพระราชาแห่งชนเผ่านิสัตว์พวกเจ้าปานทบ และเคารพถามต่อว่าทำยังไงถึงมีวิชายิงธนูที่วิเศษ เช่นนี้เด็กหนุ่มเจ้าของวิชายิง ธนูอันเก่งกล้าสามารถยิ้มแล้วตอบด้วยความภาคภูมิใจว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะข้าเป็นลูกศิษย์ของโทรณาจารย์เมื่อได้คำตอบบรรดาเจ้าปานทบและ เการพก็เดินทางกลับมายังค่ายพักในป่าและเล่าเรื่องทั้งหมด ให้กับโทรณาจารย์ฟังด้วยความสนุกสนานแต่มีอยู่คนหนึ่ง ที่ไม่พอใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นคนคนนั้น ก็คืออรชุน ซึ่งเป็นศิษย์โปรดของโทรณาจารย์นั่นเองอรชุนร้อนใจทนไม่ไหวกับเรื่องที่เกิดขึ้นรีบตรงไปถามโทรณาจารย์ว่า ท่านอาจารย์ท่านให้สัญญารับปากกับข้าว่าท่านจะสอนให้ข้าเป็นนักแม่นธนูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นดูเหมือนว่า ท่านจะไม่ได้ให้สัญญากับข้าเพียงคนเดียวจะว่าไปแล้ว เจ้าเด็กหนุ่มในป่าคนนี้กลับเป็นยอดฝีมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแอร์ และมีความสามารถเหนือข้าด้วยซ้ำเรื่องมันเป็นยังไงมายังไงท่านอาจารย์โปรดอธิบาย ให้ข้าฟังด้วยงานนี้สร้างความอึดอัดระคนแปลกใจให้กับ โทรณาจารย์จนต้องพาอรชุนไปในป่าเพื่อสอบถามกับเด็กหนุ่มว่าเรื่อง เป็นยังไงมายังไงให้กระจ่าง โทรณาจารย์กับอรชุนสองอาจารย์ลูกศิษย์เดินทางเข้าไปในป่า เพื่อหาตัวนักแม่นธนูพร้อมกันเมื่อพบหน้าปรากฏว่า โทรณาจารย์จำไม่ได้แล้วว่าเด็กหนุ่มคนที่ว่าเป็นใครพบแต่เพียงเด็กหนุ่มที่นุ่งหนังเสือดาวยืนอยู่พร้อมกับคันธนูและลูกศร ในมือเมื่อเด็กหนุ่มพบกับโทรณาจารย์ก็ รีบวิ่งมาทำความเคารพอย่างนบหน้าอกที่สุด ด้วยการกราบแทบเท้าน้ำตาของเด็กหนุ่มไหลพรากออกมาด้วยความดีใจ และใช้น้ำตาที่หลั่งออกมาถูกับ เท้าของอาจารย์ที่ตัวเองเคารพโทรณาจารย์เองก็รู้สึกพอใจกับการแสดงออกของเด็กหนุ่มคนนี้ก่อนจะถามว่าเด็กหนุ่มเคยมาขอเป็นลูกศิษย์ ตั้งแต่เมื่อไหร่ความดีใจทำให้เด็กหนุ่มเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังอย่างไม่มีอะไรปิดบังนี่เป็นการแสดงออกถึงความไร้เดียงสาและไม่รู้ถึงผลที่จะตามมาว่าความรักและการรู้จักบุญคุณก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้และดูเมื่ออนว่าเด็กหนุ่มจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่าบัดนี้ตัวเองได้กลายเป็นนักแม่นธนูที่เยี่ยมยอดขนาดไหนจากการฝึกฝน ด้วยตนเองโทรณาจารย์หยุดนิ่งและคิดสักครู่หนึ่งก่อนจะเอ ออยปากอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักถามขึ้นว่า
เจ้าใช่ไหมที่อ้างตัวเป็นลูกศิษย์ของข้า เพราะฉะนั้นคงเป็นการถูกต้องถ้าหากข้าจะขอทักษิณาจากเจ้า
เด็กหนุ่มที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองตอบกลับว่า
ใช่และข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งถ้าหากจะได้ทำอะไรเพื่อการทดแทนบุญคุณของอาจารย์ขอให้ท่านเอ่ยปากออกมาเถิดข้าพร้อมจะทำตามทุกอย่าง
เมื่อได้คำตอบเช่นนี้โทรณาจารย์ก็มองไปที่อรชุน ซึ่งมีสีหน้าเรียบเฉยไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมาก่อนจะพูดขึ้นว่า
ข้าต้องการหัวแม่มือของเจ้าเป็นของทดแทนบุญคุณอาจารย์ ข้าต้องการหัวแม่มือข้างขวาของเจ้า
เมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นเจ้าเด็กหนุ่มก็ไม่แสดงอะไรออกมาให้เห็น ตรงกันข้ามกับยิ้มและพูดขึ้นว่า
ข้าดีใจและเป็นสุขใจที่จะมอบคุรุทักษิณาเพื่อตอบแทนกับวิชายิงธนูที่ท่านสอนให้กับข้า
ว่าแล้วก็เอาคันธนูที่มีรูปพรรณเป็นพระจันทร์เสี้ยวตัดหัวแม่มือข้างขวาจนขาด จากนั้นก็นำหัวแม่มือข้างขวาที่ยังมีเลือดติดอยู่ก่อน จะนำวางไปที่เท้า ให้กับโทรณาจารย์เป็นเครื่องแสดงความกตัญญูของศิษย์ที่มีต่ออาจารย์ โทรณาจารย์รับหัวแม่มือข้างขวาเป็นคุรุทักษิณาด้วยสีหน้าอันนิ่งเฉยท่ามกลางความดีใจของอรชุน ซึ่งก็ควรจะเป็นเช่นนั้นเพราะบัดนี้ปัญหาที่อรชุนเป็นห่วงทุกอย่างได้จบสิ้นไปแล้ว ในขณะที่เด็กหนุ่มอย่าง เอกลักษณ์ได้แต่ก้มลงแทบเท้าของอาจารย์ที่ตัวเองรัก และทำความเคารพ และลาจากไปไม่มีใครรู้ว่าอนาคตของนักแม่นธนูที่เก่งที่สุดในโลกที่ฝึกฝน ด้วยตัวเองอย่างเอกลักษณ์จะดำเนินไปเช่นไรแต่สำหรับโทรณาจารย์แล้ว สิ่งที่ทำลงไปทำให้คำมั่นสัญญาที่ตัวเองมีให้กับอรชุนยังคงเป็นเช่นนั้น น่าแปลกที่ตอนเดินทางกลับทั้งโทรณาจารย์และอรชุนต่างเดินกลับอย่างเงียบงัน ไม่มีเสียงเจรจาระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์คู่นี้ตลอดการเดินทางแม้แต่ค่าเดียว เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนถึงจิตใจของโทรณาจารย์และอรชุนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งอรชุนผมคิดว่าเล่ห์เหลี่ยมของอรชุนในการกำจัดคู่แข่ง คราวนี้ค่อนข้างจะอำมหิตและเลือดเย็นแต่นั่นก็ยังไม่เท่ากับการตัดสินใจ ขอให้หนุ่มน้อยเอกลักษณ์ตัดหัวแม่มือข้างขวาเป็นเครื่องบูชาครูของโทรณาจารย์เพราะจริงๆแล้วโทรณาจารย์จะอ้างสิทธิ์ความเป็นครูเหนือ เอกลักษณ์ได้ไม่เต็มปากแต่ก็อีกนั่นแหละหนทางเดียวที่จะทำให้เอกลักษณ์ไม่มาขวางทางการเป็นนักแม่นธนูที่เก่งที่สุดในโลกก็มีทางเดียวคือทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้วิชายิงธนูได้ตลอดไปเรื่องราวของเอกลักษณ์ให้แง่คิดอะไรไม่น้อยเหมือนกันและจะส่งผลตามมาต่อชีวิตของโทรณาจารย์และอรชุนในเบื้องหน้าด้วย